น้องชาย
ครับผม
และฉีดเท่าไหร่ครับผม
อาจีสองหมื่นครับ
สองหมื่นบาทจากใครครับ
จาก บนล็อกครับ
บนล็อกเซียนมวยนะครับผมอ่า
ครับผม
เป็นไงเกมวันนี้
ก็สองยกเป็นรองเยอะครับ
เป็นรองเยอะกดดันไม่เป็นรองเนี่ย
ครับผม
เป็นกดดันไหมเป็นรอง
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม
ก็ต่อย
สองยกไม่เคยเป็นต่อใครครับ
อ่า
ต่อตามสไตล์ของเรานะตามเกมของเรา
ครับผม
แล้วตอนนั้นโดนอะไรครับโดนกระจับไหม
โดนครับโดนโดนช่วงล่างครับ
ข้างล่างเลยเหรอ
ครับผม
แต่คู่ชกก็บอกโดนช่วงนี้อะ
แต่ว่าเราก็สู้ต่อได้นะ
อ่า
เป็นไงเกมวันนี้เรามั่นใจยกไหนของลูฟี่
มันจะยกสามยกสี่ครับ
ยกสามยกสี่
อ๋อที่เราที่เราห่อมาตีนะอ๋อ
ครับผม ได้ชุดใหญ่สองชุดนะ
เกือบเกือบเกือบน็อกเลยนะ
ได้ชุดนั้นชุดนั้นก็คือมั่นใจเลย
ได้ครับ
เออใช่คะแนนเยอะเลย
ครับผม
ขึ้นมายกห้าก็คือมาคุมแล้ว
ครับผม
เป็นไงเกมวันนี้พอใจผลงานไหม
ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับยังขาดอีก ลืมสอบครับวันนี้
อ๋อ
ลืมสอบ
เออใช่ใช่ใช่นี่จะ
ก็
จะน่ามากี่ไฟต์แล้วเนี่ยหลัง
สองสองไฟสามไฟถ้าน้องปันนอกด้วยก็ประมาณสี่ไฟแล้วครับ
ๆโอ้สดเลยนะร่างกายดีขึ้นเรื่อยๆนะ
ครับผม
ช่วงนั้นสุดไปพักกันร่างกายไม่ค่อยดีครับ
ครับผมชนะแพ้แบบติดต่อ
เออ
น้ำหนัก
กันห้าไฟ
น้ำหนักของเราตอนนี้
มึงเนี่ย
ต่ำสุดเท่าไหร่
ผมเจ็บแน่ดูเดือนคนละสามหมื่น
ครับผม
ไม่เดินยกห้าเปรต
ไม่เดินก็ด่าแล้ว
ต้องเดินให้ตลอด
โอ้โดนไปดับตีนแล้วนะจี
ที่ไหนมึงก็เดินถึงตัวแล้วตีผีอะไร
ครับผม
กันเลยนะเดินบักกัน
คนละสามหมื่นแมวนอก
โอ้ คนละหมื่นเบื่อ
ดูเดือนไง
โอ้ เออใช่กูเลยกันมัน
สามยกต่อยมันโคตรมันเลยรู้ป่ะ
อ่ะวันนี้อยากขอบคุณใครบ้างครับ
อยากขอบคุณน้องๆในค่ายแล้วก็พี่ๆในค่ายครับแล้วก็
อ๋อพี่
ทุกคนที่กำลังกำลังเชียร์อยู่ในบ้าน
อ๋อ
ฝาก เอฟ ซี ช่วยติดตามไฟต่อไปนะครับ
อะไรนะครับ
ฝาก เอฟ ซี เราหน่อยครับผม
ก็ฝากผมลูฟี่ตองพัทลุงครับช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ผมหน่อยผมจะทำให้ดีกว่าเดิมครับ
อ่า แล้วก็แฟนๆทางบ้านนะครับที่เชียร์เราวันนี้
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม โอเคครับน้องชาย